สวัสดีครับ ผม Pudit อาสนมณี Certified OKR Professional ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel OKR in Action นี้นะครับ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของคลิป ในเรื่องของการวางแผนธุรกิจแล้ว ตั้งเป้าวัดผลชัดด้วย OKR ครับ ในคลิปที่ผ่านมาจะพูดถึงรายละเอียดต่างๆมาแล้ว วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อเรื่องของ Market Opportunity และ Competition ซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ที่อยู่ใน Executive Summary ของแผนธุรกิจนะครับ องค์ประกอบของ Market Opportunity และ Competition คือ เรื่องของโอกาสทางการตลาดครับ กับการแข่งขันนะฮะเราก็ต้องบอกผู้อ่าน ซึ่งอาจจะเป็นนักลงทุน หรือเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่หรืออาจจะผู้ที่จะซื้อหุ้น หรือ ธนาคารที่จะปล่อยเงินกู้ให้ทราบว่าโอกาสดีๆ ที่มันมีเนี่ยที่จะมีอะไรบ้าง นะครับ เช่นแนวโน้มทางการตลาดและการเติบโต มีตัวเลขประกอบไหม นะฮะ ลูกค้ารายสำคัญของเราจะมีแผนการขยายธุรกิจของเขาหรือเปล่า หรือ องค์ประกอบปัจจัยสำคัญเรื่องของเทคโนโลยี ใหม่ๆที่จะเข้ามาช่วยเสริมเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือดิจิทัลหรือ วิวัฒนาการใหม่ๆหรือเทคโนโลยีใหม่ๆที่อาจจะมาช่วยเสริมธุรกิจของเรานะครับ เรื่องของ ข้อกฎหมายหรือสิ่งแวดล้อม ที่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนนะฮะ เรื่องของ New Normal Lifestyle ก็อาจจะมีผลกับเราก็ได้ อย่างเช่น สมมติว่าเราเป็นผู้ผลิตแอลกอฮอล์ นะครับ New Normal ของคนปัจจุบันคือต้องการความสะอาดก็ต้องล้างมือบ่อยนะครับ ออกจากบ้านก็ต้องฉีด ซื้ออะไรก็ต้องฉีด ซึ่งอันนี้จะเป็นมาตรฐานใหม่ของชีวิตคนแล้วล่ะครับ นับแต่วันนี้ไปนะฮะต้องใช้แอลกอฮอล์มากขึ้น ก็ อันนี้เป็นผลบวกกับธุรกิจแอลกอฮอล์นะฮะ หรือมีตลาดใหม่ๆเกิดขึ้น จะขยายตลาดไปประเทศอื่น หรือดินแดนอื่นๆ อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกครับว่าเรามีคู่แข่งรายสำคัญเป็นใครบ้าง นะฮะ แล้วก็ ในเมื่อมีคู่แข่งก็ต้องมีการเปรียบเทียบครับ comparative analysis table ทำตารางขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบว่าเรากับคู่แข่งเนี่ยแตกต่างกันเรื่องอะไรบ้าง ในแง่ของสินค้า ในแง่ของบริการนะฮะแตกต่างกับเขาตรงไหน มีความพิเศษตรงไหน ราคาเป็นยังไง ช่องทางการจัดจำหน่ายต่างกับเขาไหมนะอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ทีมขาย ถ้ามีข้อมูลนะครับ ทีมขายเรากับทีมขายเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้เกิดการเปรียบเทียบว่าเรามีความแตกต่างกับคู่แข่งตรงไหน แล้วอันที่ 9 ก็คือเรื่องของ critical success factor นะครับว่าโอกาสแบบนี้การแข่งขันแบบนี้เนี่ยไอ้จุดสำคัญที่ทำให้เกิดความสำเร็จเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะฮะทั้งหมดนี้ก็ทำให้เห็นครับว่า เราได้ดูแลโอกาสทางการตลาดในอนาคต เรามีการแข่งขันซึ่งเราได้วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์ครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์นี้ด้วย และถ้าหากจะติดตามในคลิปหน้า นะครับ ก็แนะนำให้กดปุ่ม subscribe แล้วกดปุ่มรูประฆังเมื่อมีคลิปใหม่ออกมาจะแจ้งเตือนไปที่ท่านครับ สวัสดีครับ